สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel คนบ้านนอกคอกนาคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ในบรรยากาศแบบโอ้ฮ้อนๆ ช่วงสายๆพี่น้องพาพี่น้องมากิน ข้าวเช้าเนาะครับเนาะหลังจากเสร็จจากเวียกจากงานมา เบิ่งยังอยู่ในชุดทำงานครับพี่น้องโอ้บ่ต้องอีหยังมากมายละมื้อนี้ ไอ้ตาได้หน่อไม้มาแกงไปหักหน่อไม้หักแหนงหน่อไม้มาแกงนะครับ พี่น้องหน่อไม้สดๆ แกงใส่ผักขาผักชะอมเฮา บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง บ่มีแนวแก้มพร้อมละมื้อนี้บ่มีแนวกับ มีแต่ผักน้อยๆมาๆพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าล่ะครับ สุดยอดครับ ยังจะออก ขมๆจังหน่อยต้มบ่จืดปานใด เนาะครับเนาะ ตามประสาพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกคอกนา หาได้แนวใดก็กินแนวนั้นล่ะครับพี่น้องครับ โอ้นัวดีเลย เข้มข้นครับข้าวเบื่อยานาง โอ้น้ำเหนียวตุยๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆกับอ้ายต๊ะเด้อครับเด้อ เมนูแบบบ้านๆเฮา บ้านๆอีหลีมื้อนี้ มา เขือคืนครับ เขือคืนเปาะ โอ้ยเบิ่งอ้ายต๊ะใส่ ยอดมะระมานำ อยู่ในช่วงที่ยุ่งยากเวียกยากงาน ยากหลายๆอย่างครับพี่น้องครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ พยายามจะสื่อสารให้พี่น้องให้รู้จักนะครับพี่น้อง ว่าชีวิตอ้ายต๊ะอยู่แบบใด กินจั่งใดนะครับเนาะ นัวแซ่บอีหลีครับพี่น้องผม หน้าแล้งแบบนี้หากินหน่อไม้สดยากเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นขะแหนงเพิ่น ขะแหนง ภาษาไทยเอิ้นขะแหนงแหละ คิดว่า <laughs> บ้านอ้ายต๊ะก็เอิ้นแหนงหน่อไม้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ มันคักอีหลี ผู้ใดบ่เป็นคนบ้านนอกคอกนาสิบ่ฮู้จักนะครับ เมนูนี้ สมัยแต่ยังน้อยครับ โอ้ เมนูประมาณนี้ก็ต้องปิ้งหนูหวายแหละครับพี่น้องครับ แหนงหน่อไม้แกงใส่น้ำปูเมืองเหนือพี่น้องเอ้ย นัวแบบว่าอย่างคัก เบิ่ง ฝูงบินต่ำ ใส่ละอย่ามาลงจอดนี่เด้อ พี่น้องเฮาทางภาคเหนือจะรู้จักดีนะครับ แกงหน่อไม้ใส่น้ำปูนี่ โอ้ย มันสุดยอดอีหลี กลิ่นเพิ่นจะได้หอมนัว ถึงล้อมฝูงบินต่ำมาได้นะครับ พี่น้องมันจะว่า อ้ายต๊ะอยู่บ้านนอกส่ำใด มันจะว่า จักบ้านนอกส่ำใดครับพี่น้อง มันกะประมาณบ่ได้ แต่ว่าอยู่ในเขตละแวกบ้านเนี่ย ถ้าบ่มีไก่ย่างเป็นโตขายครับ ทั้งไก่ย่าง จะหาซื้อแบบเป็นตัวเนี่ย ยากครับ ยากอีหลี ต้องได้ขี่รถขับรถเข้าไปในเมืองพุ้นล่ะครับ เบิ่ง ชะอม เปื่อยโพด มาเบิ่งกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เลยจะบอกพี่น้องว่า บางมื้ออ้ายต๊ะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ น้ำนี่เพิ่นเอาตัวเลย นัวแซ่บคักหลายพี่น้อง โอ้ ผักบ่เบิดครับ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ต๊ะต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม มาเป็นกำลังใจให้อ้ายต๊ะเนาะครับเนาะ มื้อนี้อ้ายต๊ะลาไปก่อนครับผม มื้อหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ